สนับสนุนโดยโทร1795กล้องวงจรปิดวาตาชิไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยมาดูกันที่อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานเรานําคลิปเสนอ,อกรณีที่มีชายอ้างตัวว่าเป็นผู้ช่วยตํารวจโดยที่เขารู้จักกันว่าหมานําจับนี่แหละ<ฆ>แล้วก็ไปตรวจร้านเกมแถวๆที่จังหวัดบุรีรัมปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาก็ขัดขืน เพราะว่าในร้านนั้นคือจะไปตรวจเกม GTA มแต่เขาบอกว่าไม่ได้ลงไว้เขาไม่ไลงของที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์ไว้นะคะหลังจากนั้นตํารวจนอกเครื่องแบบที่กล่าวบอกเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนี่แหละก็บอกว่า อ่ะไม่ใช่เรื่องเกมละกลายเป็นมีของสิ่งลามกสื่อลามกอนาจารอีกหรือเปล่ามันเหมือนกับกลายไปเรื่องก็ไม่มีการแสดงบัตรที่แสดงตนว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงแล้วก็ไม่ได้มีหมายค้นที่ออกมาทําให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะคะกลับจากประเด็นของเรื่องของลิขสิทธิ์ก็กลายเป็นประเด็นของภาพลามกแต่ว่าเมื่อวานนี้นะทางนักข่าวเขาไปติดต่อกับเจ้าของร้านเกมได้แล้วนะคุณธันชนกเจ้าของร้านเกมเขาชื่อว่าคุณวิรุณเกษมรักอายุ30ปีอยู่ที่ตาบลโนนดินแดงอําเภอโนนดินแดง ังหวัดบุรีรามบอกว่ากลุ่มชายชการที่เข้ามาตรวจค้นเนี่ยไม่แสดงบัตรที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่และก็ไม่มีเอกสารที่เป็นเจ้าของค่าลิขสิทธิ์เพลงมาด้วยรวมถึงไม่มีหมายสารมาแสดงก่อนที่จะเข้าตรวจคน้น แถมยังข่มขู่ให้หวาดกลัวก่อนที่จะเรียกเงินร้านละ5 0 0 0 0ถึง7 0 0 0หหากไม่เช่นนั้นก็จะยึดเครื่องคอมพิวเตอร์ในร้านนะครับส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและส่งฟ้องศาลครับซึ่งจะทำให้ร้านเขาเนี่ยต้องจ่ายมากกว่า2,000 0 0บาทและก็ทำให้ผู้ประกอบการร้านเกมไม่พอใจนะครับพร้อมกับนำคลิปวิดีโอแล้วก็ตอนนี้เตรียมที่จะเจ้าเข้าแจ้งความเอาผิดกับบุกรุก กับบุคคลดังกล่าวแล้วด้วยนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรายังไม่ได้ยินในเรื่องของตํารวจออกมาชี้แจงนะค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาพูดคุยกับนักกฎหมายดีกว่าค่ะในมุมนี้ว่าอยากให้เป็นเหมือนอุทาหรณ์กับคนที่ประกอบร้านเกมต่างๆร้านคาราโอเกะด้วยนะว่าถ้าเจอการขอตรวจค้นอย่างนี้เนี่ยชาวบ้านเราเนี่ยต้องขอดูเอกสารอะไรบ้างเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณมาจริงๆมาตรวจจริงๆไม่ใช่มีการแอบอ้างมาเพื่อหวังเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะไปพูดคุยกับอาจารย์ประเมศอินทราชุมนุมค่ะอายการเชี่ยวชาญพิเศษค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีครับ อาจารย์คะกรณีของการนำตำรวจเนี่ยเข้าไปจับร้านเกมต่างๆที่อ้างว่ามีสิ่งของละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยทำได้ไหมและถ้าทำได้เนี่ยต้องมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้างให้ผู้บริโภคเรารู้ได้ว่าอ๋อเออเขาเป็นตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอมอะค่ะครับจริงๆเนี่ยไอ้วิธีการอย่างเงี้ยมันทำกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเมื่อก่อนนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ที่ดังที่สุดก็ต้องแต่สมัยเกมแลกน่าล็อกของเอเดียะก็วิ่งเงินสายเขาแบ่งมันจิแ่สายเขาวิ่งเก็บเงินกันนะครับวันแึงคืนเป็นล้านๆนะเมื่อก่อน วิธีการเขาคือว่าเขามีหนังสือมอบอำนาจคือเอเชียซอฟ่ยเขาจะมอบนัน่หรือผมยกตัวอย่างนะครับบริษัทจะขอลิขสิทธิ์จะมีหนังสือมอบอำนาจให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนยเราเรียกเขาพวกมือพ,พวกมือปืนรับจ้างหรือพวกนักบินเนี่ย <S <S จะไปตามร้านต่างๆนะครับหลักการของบริษัทเขาเป็นอย่างนั้นถ้าไปพบว่ามีพวกไอคอนของเกมอยู่หรือว่าลิขสิทธิ์ที่ไม่ได้ขอไว้นะครับเขาจะให้อันเนี้ยแจ้งตำรวจจับซึ่งเป็นการจับเขาเรียกว่าจับซึ่งหน้าไม่ต้องมีหมายจับก็จะพาตำรวจไป ตำรวจก็จะจับนะครับจับเสร็จแล้วก็จะยึดเครื่องคอมพิวเตอร์ไปโรงพักนะครับจะมีการเจรจาต่อรองกันสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ายึดเครื่องคอมพิวเตอร์ไปหนึ่งเครื่องเนี่ยถ้าตกลงกันนะครับยอมความกันได้เนี่ยก็จ่ายเครื่องละสองพันห้าครับค่ะนะครับที่หนักที่สุดเนี่ยแถวทุ้งสองห้องเนี่ยเลยจับอีกนึงสี่สิบเครื่องแล้วคูณกันไปเลยฮะสองพันห้าคูณก้าไปเลยครับค่ะในคืนนั้นก็หมายความว่ายึดหมดนี่ นี้จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเคยทาคดีมาตอเน,นเรียนในจังหวัดพัทยาเนี่ยเราพบว่าพวกให้พวกลิ่งกับซิกสิตพวกนี้นะครับบางครั้งหนังสือมอบหน้าที่เขามอบไปเนี่ยหมดอายุแล้วนะแต่เขาไม่แสดงให้เจ้าของบ้านเจ้าของร้านดูนะครับประการที่สองก็คือพาตํารวจไปตํารวจพวกนี้บางทีไม่ใช่ตารวจท้องที่ครับครับจากส่วนกลางบ้างตํารวจจากของจังหวัดบ้างเพื่อไปแล้วก็จักกระบวนการจริงๆคือการถ่ายเงินนะครับครับ ความจริงในเวลาจะจับจริงๆนะความผิดซึ่งหน้าก็จับได้แต่ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยว่าบ้านหลังเนี้ยหรือสถานที่แห่งเนี้ยมีการละเมิดลิขสิทธิ์ก็ควรจะขอหมายศาลนะครับไปขอหมายศาลเข้าปรากฏว่าบางทีมันก็ขอหมายบ้านเลขบ้านคนละบ้านกันอืมันก็จะมีอยู่เนี้่นี่คือกระบวนการแต่ตรงนั้นชาวบ้านให้ดูครับพบปิดเพราะเขาก็จับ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 ชาวบ้านก็ได้ขอดูว่าไหนหมายค้นมีไหมขอหมายตรวจค้นก็ไม่มีอันนี้น่พี่สองก็บอกว่า ลิขสิทธิ์นะสุะเมินลิขสิทธิ์วิธีการละเมิดลิขสิทธิ์ของกลุ่มพวกนี้นะครับจริงๆนะผมถือว่าพวกนี้เป็นพวกมิจฉาชีพที่ซัมไปครับไปเนี่ยก็ไปร่วมจะทําความผิดกับเขาไปหาทางใช้นะครับก็คือว่าเขาจะส่งเด็กไปก่อนหรือส่งคนไปก่อนอย่างพวกเล่นเกมเนี่ยจะส่งคนไปก่อนแล้ว,ลวขอเช่าคอมพิวเตอร์ซึ่งในคอมพิวเตอร์บางทีก็ไม่มีเกมครับพอเปิดแอปพลิเคชันเสร็จก็เอาเกมลงเลยไม่ลบคอนทิ้งแล้วก็ออกมาจากร้านใช่ ไอ้กลุ่มนี้เข้าไปจับก็ไปเปิดหน้าจอดูเออเจอ,ก,เจอเก,ก็เจอเกมก็เจอเกมว่าดูจับเลยครับนี่นี่คือวิธีการของเขานะครับแล้วไปถึงโรงพักแล้วเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์ว่าพวกเขาแจ้งมาก็ไปถึงไปอยู่ข้างล่างโรงพักที่หาดใหญ่นะครับ,รบจับไปติดเครื่องเสร็จแล้วพอคุยกันรู้เรื่องก็ปล่อยคืนตรงนั้นเลยไม่ทันได้ขึ้นโรงพักนะครับแล้ววิธีการเนี่ยเท่าที่ถามมาเนี่ยอันนี้ยืนยันได้ครับว่าเขาจับเนี่ยนะครับ คนจับเนี่ยจะได้สี่จะได้หกสิบเปอร์เซ็นต์คือหมายความว่าคนที่รับจ้างจากบริษัทเป็นที่ผมบอกเป็นพวกมือปืนพวกนักบินเนี่ยนะครับรับจ้างจับเนี่ยแล้วก็จะแบ่งรางวัลให้ตำรวจที่ไปจับสี่สิบเปอร์เซ็นต์ี่อัตราส่วนปกติครับอาจารย์คะแล้วกรณีสําหรับที่ประชาชนเองที่บอกว่าตัวเองไม่สมมติในกรณีที่ใช้ของแท้จริงๆนะคะแล้วเจอลักษณะนี้เข้ามาพยายามจับเนี่ยเรามีสิทธิ์ขัดขืนไหมหรือว่าเราต้องขอตรวจสอบเขาอะไรยังไงบ้างเพื่อยืนยันว่าเขามาเขามาจริงๆจาก บริษัทดังกล่าวอย่างเงี้ยค่ะแรกใน,นหนึ่งก็ต้องดูก่อนหนังสือมอบหน้ามีไหมมันจะมีคนจะมาดาอยู่คนนึงใ่ะมีหนังสือต้องมีหนังสือ,อมอบนี่ผมถามหนังสือมอบหน้าเนี่ยเราจะตรวจได้ไงว่าหนังสือจริงหรือหนังสือปลอมอันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆว่าเวลาเขาเข้ามาเนี่ยหนึ่งเราต้องขอสแสดงให้เขาสแสดงบัตรให้ดูขอหมายค้นและพูดกันดีๆไม่ต้องทะเลาะกันแบบในรูปนะครับการที่สองเนี่ยวิธีแก้ปัญหานะอันนี้คือถ้าเขาจะจับเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเขาจะจับ นี่เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับหนึ่งนะครับอ,อผมแนะนําว่าร้านเกมเนะี่ยติดกล้องวงจรปิดให้ครบที่ร้อยด้วยอันที่สองปิดประกาศไว้หน้าบะหน้าร้านเลยนะครับว่าร้านนีนะ้มีเกมอะไรที่ได้รับลิขสิทธิ์เล่นบ้างค่ะเกมที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าใครามาเล่นคือร้านของเราให้เข้าแต่เครื่องคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตเท่านั้นครับส่วนเกมที่ให้เล่นมีเกมประเภทนี้ที่ได้รับลิขสิทธิค์ค่ะนอกจากนั้นะทางร้านไม่มีเขียนไว้เลยครับเขียนไว้เลย แล้วบอกว่าใครเล่นเกมเนะี่ยใครเช่าเครื่องไปเล่นเกมเส่ชันแล้วเมื่อเล่นเสร็จให้ลบไปคอนออกด้วยอ,อครล้ว,วเจ้าของสแสดงความรู้สชัดเจนแล้วว่าไม่รู้เห็นเป็นใจครัเพราะม,มันม,ม,นมีมันมีอย่างนี้ตลอดครับเหมือนที่เวลาเราไปจับไปลิกสิ์เพลงเนี่ยเจ้าของค่ายเพลงเนี่ยไปถึงก็เอาเอ็มพีามไปจ้างเขาอาัดเมัเสร็จก็ตำรวจจับเลยครับาำน่ายใจแกะน,นี่ครับ คือวิธีคือผมแนะนําว่าร้านเกมต้องมีวิธีแก้ซะก่อนอ,อนนันแรกเลยติดหน้าร้านว่าให้เช่าเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์และชั่วโมงอินเทอร์เน็ตเท่านั้นครับที่สองนะครับถ้าเล่นเกมที่มีให้เล่นอยู่ในเครื่องที่ได้รับลิขิตมีเกมดังต่อไปนี้เขียนให้ชัดครับถ้าผู้ใดเอาเกมอื่นมาเล่นแอปพลิเคชันติดตั้งเกมอื่นเล่นเมื่อเล่นเสร็จแล้วก็นาลบไอคอนนั้นทิ้งด้วยครฮบ ทีนี้ทีนี้ก็บอกว่านันก็จะไม่เข้าไปละอ๋อค่ะครับอาจ,จารย์ปรเมศครับอย่างนี้เขาบอกว่าตอนในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขามีตํารวจยศสัญญาบัตรเข้าไปด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบหรือว่าการที่ตํารวจยศสัญญาบัตรเข้าไปด้วยนี่เราจะมีการตรวจสอบอยังไงครับหรือว่าเราจะปฏิบัติยังไงได้บ้างคือจริงๆเขาต้องใช้บัตรครับจะเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ตํารวจไทยนี่โยมแบบฝรั่งก็คือห้อยคอครับค่ะแต่ว่าข้างในมีบัตรหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับนี่นะครับ นั้งตำรวจที่ไปเนี่ยจริงๆถ้าไปจับอย่างนี้อย่างน้อยมันก็ควรจะมีคนในเครื่องแบบสักคนละอืมันไปเหมือนผู้ร้ายเป็นโจรเนี่ยจะแยกกันไม่ออกระหว่างโจรกับตำรวจครับจริงๆแล้วเขาต้องแสดงตัวแสดงบัตรที่ที่เขาจับจริงๆเนี่ยนะครับค่ะผมที่ผมทําคดีมาเนี่ยเขาก็จะมีตำรวจที่แต่งเครื่องแบบไปหนึ่งคนละน้อยก็ครึ่งท่อนแล้วก็แสดงบัตรให้ดูผมเป็นตำรวจนะผมจับลิขสิทธิ์นะถ้าจับลิขสิทธิ์อย่างนี้เขาจะไม่คุยที่ร้านครับเขาพาไปโรงพักก่อนออครนะครับ <Ừ. S 2> ลกูกลิขสิทธิ์ที่ดีที่เขาจับกันจริงๆเขาพาไปโงพักก่อนของเขาก็ยึดพิมพพอสมควรยังไม่ยึดเพิ่มแต่เขาล็อกกันหมดแล้วละ่ะครับอาจารย์มองดูแล้วว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าตำรวจจะไปจับนี่คงจะต้องมีความรอบคอบแล้วก็ต้องรัดกลุ่มมากขึ้นเพราะไม่เช่นนั้นก็คือจะไม่คือสร้างความสงสัยกับชาวบ้านด้วยแล้วชาวบ้านก็สามารถที่จะดําเนินการอย่างที่เขานี่คือสิทธิ์ของเขาที่จะสามารถบันทึกภาพแล้วก็ถือว่าเป็นการตั้งสติที่ดีเลยใช่ไหมคะแบบนี้ใช่ครับการบันทึกภาพเนี่ยได้คือ คืออย่างที่เราคุยกันตำรวจจะบันทึกภาพคนขับขี่รถยดตนจำได้ไหมครับค่ะกล้องกระดุมนี่เหมือนกันชาวบ้านก็สามารถจะบันทึกภาพครับของไม่ได้เพราะนี่คือพยานหลักฐานชนิดหนึ่งด้วยแลัวจริงๆแล้วตำรวจต้องนึกนะครับว่าคนที่เขาทํามาหากินอย่างนี้เขาไม่อาโกนครับไม่อาจจะกนเพียงแต่เขาไม่ได้รับลิขสิทธิ์เท่านั้นนะครับคําทร้ายใครเพราะนี่ผมแนะนําว่าต้องปฏิบัติต่บเขาดีหน่อย เราวอาไปตามิดแล้วเอามาคุยที่โรงพักไม่ใช่คุยกันที่ในร้านมันไม่รักอะไรเนี่ยเกิดการุจริตันทีเลยครับ,รบใช่ไหมฮะเป็นอย่างนปั๊บมาเอาจ่ายเงินตรงน,นี้เสร็จแล้วมันจะเป็นคดีหรือเปล่าไม่ก็ไปเป็นคดีซะก่อนไปลงประจําวันแล้วจะ,จะคุยคุยตอนนั้นแล้ว่อนแจ้งความคือคดีพวกนี้มันเป็นคดีที่ยอมความได้คใช่ไหมพยอมความได้มันก็จบมันก็แค่นี้แหละครับจริงๆค่ะ ฝากฝาก,ฝากตำรวจเวลาเข้าไปแจ้งความเคยมีคดีอยู่เรื่องอนะไปแจ้งความพน,นักงานสอบสวนไม่ได้ดูว่าหนังสือมอบนั้นมันหมดอายุวับเข<ร>าเลยหลักเรียกสอบเรียกสั่งสอบเพิ่มเติมก็ไม่ยอมมาไม่ยอมมาเราก็เลยสั่งไม่ฟ้องเพราะว่าหนังสือมอบนั้นมันหมดไปแล้วครับ You ครับครับเศรดามากเลยครับวันน oh ี้เวลาหมดแล้วครับอาจารย์คร uh ับเดี๋ยวคงมีโอกาสได้พูดคุยกันในรายการของรายการของติดคองน้องป่าเดี๋ยวทางทีมงานระวังภายคงจะเพิ่มเติมขยายประเด็นขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งครับขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ประเมศอิราชชุมนุมค่ะเป็นอายการเชี่ยวชาญพิเศษนะคะก็บอกเลยว่าร้านเกมต่างๆคุณสามารถติดกล้องวงจรปิดไว้นะแล้วทางที่ดีเนี่ยควรบอกไปเลยว่าร้านเกมของคุณมีเครื่องกี่เครื่องแต่ละเครื่องมีเกมอะไรที่ได้รับเป็นทริสิทธิ์แล้วบ้างค เกิดกรณีคนที่เขามาเล่นเกิดเอาเกมมาลงก็ลบไอคอนซะถือว่าร้านไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นด้วยนะครับตอนนี้ในโลกโซเชียลมีเดียคลิปนี้ปรากฏว่าคนเข้าไปดูกันเกือบเกือบ,บแสนแล้วแล้วก็ม,มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆช่วยกันอย่างมากมายเลยรวมทั้งการไปหาทะเบียนรถอะไรต่างๆเขาบอกว่าทะเบียนรถ7 9 9 7 7 2 9 7เ้านี่ยเขาบอกว่าคิดว่าเป็นทะเบียนพร้อมเพราะว่าลองเช็คดูแล้วไม่มีส่วนอีกคันหนึ่งที่เป็นรอเรือถอถุงหอนกผูกงองู8312งเนี่ยเขาบอกว่า เป็นหมายเลขของบริษัทของ VRPS 1อยู่แถวแถว,แถวลาดพร้าวแล้วก็บอกที่อยู่ไว้ชัดเจนบอกบ้านเลขที่อะไรต่างๆไว้หลายคนที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันรวมถึงตำรวจเองเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะ,ะบอกว่าเป็นการกระทําของบุคคลเพียงคนหนึ่งที่ทําให้ตำรวจเสื่อมเสียตำรวจดีๆจริงๆแล้วก็มีอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงจะมีการติดตามเรื่องขยายผลเรื่องนี้กันต่อไปนะครับเพื่อที่จะชี้แจงทําความเข้าใจให้กับประชาชนครับค่ะวันนี้คนข่าวเช้านะคะจะลาไปด้วยคลิปเตือนภัยคุณสาวๆ ค่ะจิงๆิผู้ชายด้วยนะเป็นภัยใกล้ตัวค่ะคือจอดรถติดไฟแดงอยู่โดนปล้นนะคุณณิพัฒน์คือจอดรถอยู่กลางสียแยกไฟแดงเนี่ยครับปล้นกางที้ที่ต่างประเทศใช่ไหมคบค่ะเป็นเกิดที่ประเทศจีนนะคะเป็นปล้นหน้าตาเฉยบอกสาวจีนโดนปล้นขณะจอดติดไฟแดงก่อนหน้านี้เราจะเคยได้ยินว่าถ้าที่อย่างในบ้านเราเมืองไทยเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่แต่ที่เจอก็คือจะเป็นลักษณะของมีคนชนรถเราครับ นะคะแล้วก็ให้เราลงไปช่วยเหลือแล้วก็เป็นมิจฉาชีพแต่นี้คือปล้นกลางซึ่งซึ่งหน้าซึ่งขาลักษณะนี้เราก็เคยเห็นในบ้านเราเหมือนกันเช่นขับมอเตอร์ไซค์อยู่แขวนกับสะพายกระเป๋าไว้ฉกไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะก็เลยกลับมาเตือนภัยคุณสาวในเมืองไทยคุณผู้ชายด้วยนะคะขับขี่รถเนี่ยถ้านั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้เอากระเป๋าอยู่บนมอเตอร์ไซค์ใช่อยู่บนมอเตอร์ไซค์สามารถถูกวิ่งราวได้เมื่อคืนนี้ไงเมื่อคืนนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดสดร้อนเลยที่ตรงบริเวณถนนการประพฤกมีน อ,อ,อหน,นการประพฤกปรากฏว่าเอา iPhone ไปได้2เครื่อง oh. และหลังจากนั้นก็ไปอีกจุดหนึ่ง oh. ก็ไปได้โทรศัพท์อีกแต่ปรากฏว่าเขาซ้อนท้ายจากยักรยานยนต์และได้ iPhone เขาไปปรากฏว่า iPhone เขาติด GPS oh. ตำรวจ oh. ตาม oh. ไปจับ oh. ถึงห้องเลย oh. จบข่าว จบข่าวค่ะนี่แหละค่ะก็เลยต้องเตือนภัยกันไวเหมือนที่คุณอิทธิพัท์บอกไว้ว่าเหตุเกิดเดี๋ยให้ดูคลิปเมื่อกี้แต่เมื่อคืนก็มีเหตุเกิดลักษณะนี้ไปแล้วคนนัจักรยานยนต์เลยนั่งซ้อน้ายอยู่แต่ถูกกระชากกระเป๋าไปค่ะอะไรครับวันนี้เวลาของรายการคนข่าวเช้าโซเชียลหมดเวลาแล้วครับผมอิทธิพัทธ์ปีละโรธครับและคุณธันชนกศรีธเนศชัยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ